สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องถุงทองสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็วรูปรอเร็วมามาแล้วมา สวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับ เอ้ยวันนี้มีโรงนอนอย่างดีเลย วันนี้มีเรือนนอนอย่างดีเลยชายถุงทองเรา เด็กน้อยมีเรือนนอนอย่างดีเลยนะครับ นี่หลังคาศาลาวัดใหญ่ นี่คุณตาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ผม วันนี้ไม่เปียกฝนนะ วันนี้ถุงทองไม่เปียกฝนเลย ดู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  ถุงทองไม่เปียกฝนเลย จะถึงวันเกิดแล้ว จะถึงวันเกิดถุงทองแล้วนะครับ ผมวันที่8นี้นะครับ ผม8 ตุลานะครับ ผมก็ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว คุณตาจะเอาอะไรเนาะมาเซอร์ไพรส์ถุงทองน้อยเนี่ย ดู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 มาแกล้งแล้วก็หันดากมา หันดากมาแกล้ง ยาย มาถือโทรศัพท์ถ่าแน่เนี่ย เนาะถุงทอง อ่ะเยอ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 ะ เยอะเยอะเยอะวันนี้ไปได้เรือนนอนอย่างดีฝนบ่เปียกครับผม ฝนบ่เปียกคุณตาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม มานี่มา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  มาดูปะแป้ง ทาสีหนายางขาวจุนพูนดู นี่ทาเสาเลยมาถูเสาเนาะ มาถูเสาเลยหน้าขาว มาถูนี่เลยหน้าขาว เดี๋ยวคุณตาจะไปนั่ง ข้างล่างนะเดี๋ยวดูเขาจะนอนทับนะ <laughs> เขาจะแกล้งเรานะ ครับผมใกล้แล้วนะครับผม วันนี้วันที่5แล้วเนาะ วันที่5แล้ววันนี้มีเรือนนอนอย่างดีเลยถุงทองเรา วันที่5แล้วมาถุงทองน้อย ถุงทองน้อย ถุงทองน้อยเอาไอ้ นั่นไม่นะเพชรแนวแกะสู่ขาสร้างมามามา ถุงทองน้อยเอ้ย นี่ก็โตขึ้นมาเยอะเลย โตขึ้นมาเยอะเลยครับผม โตขึ้นมาเยอะแล้วนี่ ช่วงดูทำนะดูเราจะแกล้งเรานะ ดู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 จะแกล้งนอนทับนะเนี่ย ดูทำดูทำ ดูทำดูทำดูเขาแกล้งดูดูเขาแกล้งดูดู
ดู
ดูดูดู มาดูดูเขาแกล้งเรา
ได้โรงนอนอย่างใหญ่เลยวันนี้ อีก3 วันก็จะถึง5 ปีแล้วถุง
จะเกจะโตไปอีกวันละถุงทองน้อย มา แกะสูให้มา มายาย แกะสู้ออกให้แล้วเมื่อคืนนี้ได้มีโรงนอนอย่างดี มีโรงนอนอย่างดีแล้วถุงทองน้อย มีโรงนอนอย่างดีเลยถุงทองน้อย
เพชรเอาคู่เอาขึ้นแน่มันจะลืม มันคู่เขียวนะ
มา
คู่เขียวห้อง
มามา
อาบน้ำบ่เนี่ย
อาบน้ำใช้น้ำไม่ไหล
น้ำบ่ไหล
อาบในบ้านเหรอ
ไปอาบตามบ้านเอา
มานี่เลยถุงทองมาสวัสดีครับก่อนเร็ว มาสวัสดีครับมาสวัสดีครับแม่เร็ว
หันหน้ามานี่
น้ำนี่เร็ว มาสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับสวัสดีครับผมครับอีก3 วันแล้วเนาะถุงทองหน่อยเฮ้า3 วันแล้ว แกล้งถุงทองกันดีกว่าถอยถอย เอาก่อนรักกันก่อนเร็วหอมแก้มกันก่อนเร็ว รักกันก่อนเร็ว เมื่อคืนนี้กินต้นกล้วย5-6 ต้น5 ต้นเกลี้ยงเลยนะครับผมขยะมีนิดเดียวนะเอาต้นกล้วยกิน5-6 ต้น ดูตอนมาแรกๆเนาะปีกว่าแล้วนะ
ปีกว่า
มา1 ปีที่ผ่านมานะ เนี่ย ตัวแค่นี้นะแค่นี้นะ ดูคลิปเก่าๆได้นะดูย้อนดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวตอนนี้ นู่นเกือบจับหลังไม่ถึงแล้วมา
ย่างดู
นี่ตอนนี้เกือบจับหลังไม่ถึงแล้วนี่ยังจับหลังถึงนะรอดูปีหน้านะ6 ปีนะ
6 ปีเป็นหนุ่มแล้ว
รอดู 6 ปีนี่ 6 ปีนี่สูงเริ่มอันนี้5 ปีนะนี่5 ปียังสูงโตไวนะนี่ อ้วนมันเดินได้เดินออกกำลังกายนะได้เดินออกได้เดินทุกวัน เดินออกกำลังกายทุกวันก็เลยแบบ เส้นสายยืดดี
อุดมสมบูรณ์ <laughs> ได้มากินหญ้านี่
เดินไปไหนเยอะคุยหน่อยก็ไม่ได้ จะจับมาสัมภาษณ์หน่อยก็ไม่ได้ป๊อกแกโทษเลย ยืนสัมภาษณ์หน่อยก็ไม่ได้ โตขึ้นเยอะ นี่ ได้เดินทุกวันนะครับผมได้เดินออกกำลังกายกันทุกๆวัน
ได้เดิน
เดี๋ยววันที่8เราต้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเป็นวันเกิดน้องถุงทองน้อยนะครับผม ส่วนกำหนดการไปกรุงเทพนี้ยังไม่แน่นอนนะครับผม ว่าที่ปาง เขาทำใบเคลื่อนย้ายยังไม่ได้นะครับผมยังไม่เสร็จเนาะทำยังไม่เสร็จนะครับผม ต้องรอเขาทำเสร็จฝั่งนู้นก่อนนะครับผม ส่วนปางนี้ก็ เรายังไม่ได้เห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวไปถึงเนาะถ้าได้ไปถึงถ้าได้ไปวันไหนก็เดี๋ยวจะแจ้งแม่ๆอีกทีนะครับผม น่าจะ ไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะไปวันไหนแต่เขาว่ากำหนดการนี้ไม่น่าเกิน ประมาณ15นะ15 16นะน่าจะได้ไปนะเขาพูดมานะ ที่เขาพูดมานะ ก็จะพาไปเป็นหนุ่มกรุงเทพ ดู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 กรุงเทพดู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  ดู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 จะมาแกล้งอะไรอีก แกล้งอะไรอีกเบิ่ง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 สิบอกกับแม่แม่ FC วันนี้ไปใส่เยอะ ถุงทองหน่อยนี่ ตัวขาวหมดเลย ตัวขาวหมดเลย มา สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน หนูดูเสียงจะพูดยากนะ แต่อยู่ที่นู่นนะไม่มีตะขออย่างนี้นะนี่มือเปล่าอย่างนี้นะจะจับอยู่ไหมนี่ ไม่มีตะขอจะจับอยู่ไหมนี่
แหงอ้วน
ไปทำงานครั้งแรกจับอยู่ไหมนี่ ไปเห็นใน ฝรั่งจะจับอยู่ไหมนี่ จะเชื่อไหมนี่ไม่มีตะขอด้วย จะลองดู น่าจะพูดง่ายอยู่ น่าจะพูดง่ายอยู่อย่าไปดื้อนะ ถ้าดื้อแล้วก็ไล่ออกจากงานนะ <laughs> ถึง ถ้าไปดื้อแล้วก็ไล่ออกจากงานแน่นอนเลย ถึงมันเกิดแล้วจะพูดยากดู ทำดูทำดู ทำดู ถ้าได้ไปอยู่นั้นก็คงน่าจะ รอดูก่อนเนาะไม่ ค่อยว่าไปเรื่อยๆไปดูสถานที่ ถ้าไม่ดื้อก็คงจะอยู่ได้นาน ถ้าพูดยากสงสัยไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้นี้ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ได้ไหมนี่โลกสวยบางที่เขาไม่ให้แขวนนะ บางที่เขาไม่ให้แขวนนะนี่ตัวนี้ เขาจะให้ไม่มีอะไรสักอย่างเลย อันนี้เราก็เอาไว้ดึงจับดึงอะไรได้แต่ว่าบางที่เขาว่าอาจจะไม่ให้มี ที่บริษัทน้องไปอยู่นะครับผมชื่อบริษัทช้างยิ้ม5555นะครับ บริษัทช้างยิ้ม555อยู่สุวินวงศ์ ไม่รู้ว่าคือเขาขึ้นป้ายหรือยังนะยังไม่รู้เหมือนกันอะไรล่ะ ไม่รู้ว่าขึ้นป้ายยังไม่รู้นะครับผม เอาหิวหยาแห้งเอาแม่บอยกินหยาก่อนกันเอา อยากเดินหลินแห้งอยากเดินแห้งบ่อยากอยู่แล้ว เอา ของใช้ใครรถวะ เอาใช้รถเลยบ้านนี้ตัว กลัวหัวล้อไหม อะไรล่ะ
กำลังเปียก
มาแล้วมาสวัสดีครับกันเลย ยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้แม่แม่ FC รับทราบอีกทีนะครับผม ครับผมมาแล้วมาสวัสดีครับแม่แม่ก็ลุก มาแล้วมา มาแล้วมานี่หวยมาแล้วมา หันดากมาให้หนัง มาแล้วมา
หันหน้ามา
บอกอย่าพูดยากไปอาบน้ำได้ไหมเนาะไอ้ตั้งนี่เนาะ <laughs> อ่ะสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆลูกสวยๆ ครับผมแม่แม่ FC ครับผม ก็รอดูก่อนนะถ้าเขาแจ้งมาก็น่าจะได้ไปไวเนาะครับผมถ้าเขาแจ้งมาก็จะได้ไปไวไปกรุงเทพ ครับผม ส่วนวันเกิดน้องถุงทองเราก็จะจัดกันง่ายๆนะครับผมปีนี้ไม่ได้ จัดเยอะมากนะเพราะว่า เราต้อง save ต้นทุนไป ไว้กินที่ทำงานด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับแม่แม่สิครับผม